โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการ WCH นะฮะ อาจจะมีเสียงนะครับ เสียงค่อยเบานะฮะ เพราะว่าไมค์มันอยู่ข้างล่างนะ ข้างล่างพี่ ผมใช้หูฟังแบบโทรศัพท์อยู่นะฮะ มันเลยแบบจะไม่ได้ยินเสียง โอเคครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมไม่เจอเซิร์ฟนี้ฮะ เป็นเซิร์ฟอะไรไม่รู้ แต่ผมอยากเล่นมาก พอรู้สึกว่าสนุก เอาหายไปอีกแล้ว เพราะตรงนี้อะไรมันต้องหายไปหมดเลย
อะไร
เฮ้ย
เออแสบตา
เฮ้ย ตรงนี้อะไรไม่รู้ฮะ แต่ที่ผมรู้ฮะ คือตัดต้นไม้ครับ อ้าว อ้าว เฮ้ย ตัดต้นไม้ไม่หาย คืออะไร เฮ้ย ยู
คุณกำลังเละเสียใจด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
คือเอาจริงๆนะเนี่ย ผมตัดต้นไม้แล้วต้นไม้หาย โอเคครับ ผมรู้แล้วเป็นอะไรครับ ขอตัดเก็บไม้แป๊บ บ๊ายบายโลกนี้ ฉันเกลียดโลกนะ เออ เฮ้ย เอาจริงดิ มันไม่ใช่แหลกหรอกฮะ ผมว่ามันไอ้นี่แน่ๆ นี่ไง ดรอปละ ใช่ไหม เสียไม้เลยอะ เสียไม้เสียอ้อยเลยอะ คือแบบ เสียงสไปเดอร์อันชัดเจนนะ ซื้อฮาร์ด ซื้อฮาร์ดนะ ซื้อกับข้าวครับ อยู่ข้างล่างนะ สไปเดอร์นี่ โอเคครับ เรียบร้อยฮะ ไม้หายไปสองอันนะ เอ้ย สามดิ สามสองนี่ ว่าไม่มีไม้พอทำไอ้นี่เลยอะ <coughs> น่ะ ทดสอบนะ ทดสอบ ตัวยูเอาซับบิงมาได้ได้ อ๋อ อยู่นี่
ตาข้างนอกได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจน มีไม้อยู่สองอัน
เราจะเล่นเซิร์ฟไหน เซิร์ฟ hardcore
ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุดโอเคฮะขุดเรียบร้อย
คว้าขุดขุดขุด ขุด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 คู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 
ทำไมวะ
คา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 
เป็นไรมากไหมจะพาเข้าส่งโรงพยาบาล
โอเคไป
เอารถมาดิ
มา
สงสัยว่าต้องตัดไม้ ทั้งสองอันเลยนะ ผมว่าทั้งสองต้นเลยแหละ ใกล้มือแล้วฮะ โอเคครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะภารกิจหลักของอันนี้นะ แต่ผมว่าผมได้ยินเสียงหนีสไปเดอร์แล้วนี่ผมโอ้โห ตกใจหมดเลยมีแสงสว่างแล้ว เจอแสงอันนำทางแล้วจังหวะนี้ฮะ โอ้ยกระตุกแรกๆแฮะ ทำไมอย่าบอกนะว่าสไปเดอร์แม่งเพิ่มพูนอาณาจักร ผมได้ยินมัน มาจากหูหนึ่งนะ
ว่า
แม่งเสียงสไปเดอร์เต็มเลยใช่ไหม โอเคครับขึ้นได้ละ มันก็ไม่มืดเท่าไหร่นะ
อะ
โอ้ ตัวอันนี้ก็ยังบางๆอยู่
ไม่ พระ
อะไร
เป็นมุมแบบสี่เหลี่ยมแบบ ดอกจันอะมันต้องเข้าไปในอันไหนอะ
อะไรวะมุมสี่เหลี่ยมดอกจัน
โอ้ย เปิดอันไหนอะ
อย่างน้อยเราก็เจอลาวาแล้ว <coughs> อย่างน้อยเราก็เจอลาวาแล้วนะครับ เออ เราต้องทำกล่องด้วยนี่หว่า ผมว่าไอ้ spider ต้องอยู่ฝั่งนี้แน่ๆ
ปรับเป็นแบบคอม
เอ้า
ปรับไม่เป็น
มาครับ ในจังหวะนี้ ลงเหมืองต่อ พี่ก็ให้เพื่อนพี่ปรับให้ตรงนี้
ใช้ปรับให้หนูได้เลยขนาดตอนนั้นน่ะ
ลืมแล้ว เล่นแต่แบบในคอม ผมว่าไอ้ตรงเนี้ย เขายังไม่ให้ผมตักแน่ๆ นี่เหล็ก ไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลย เล่นอยู่ภาคเดียวคือตอนนู้น2 ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วก็อยู่ประมาณป.5 ป.6 นะ ผมอยู่ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาเล่น หาแบบนี้ไม่เจอ เลยแบบไม่ได้มาเล่นต่อนะ เฮ้ย เกือบขุดแล้ว เดี๋ยวมันอาจจะเงียบๆไปหน่อยเดี๋ยวผมใส่เสียงเพลงเข้าไปให้เลยนะ น่าจะใส่ได้ นะเจอละ เขียวมาเลย ผมว่าผมจะเล่นแบบเนี้ยมานานละ แต่ว่าคือหาแมปไม่เจอ สักที ถ้าจำไม่ผิดตายไม่เกินได้ ตายปุ๊บ มันจะมีโหมดอยู่โหมดนึงอะตายปุ๊บกลายเป็นวิญญาณไปเลย เราก็เล่นแค่ normal ก็พอละ ผมนี่ easy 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 life easy kill
Easy Snake โทษนะเซิร์ฟหนูไหม
ไม่เล่นอยู่โอ้ย
โอเค
ดินหาย อ๋อ ดินอยู่นี่ ถ้าจำได้เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปสอนวิธีการให้ทำเป็นไอ้นี่แล้วกัน รู้สึกแหลกๆกระตุกกระตุก เพราะว่าไอ้พวกนั้นหรือเปล่า ตัวที่ว่ามันอยู่ข้างล่าง ช่วงนี้ต้นไม้ก็ไม่ค่อยโตนะ ดูสิครับ โตถึงไหมเนี่ย โอ้ ไม่อยากไปเลย น่ากลัว เราไปทางอื่นได้ไหม ปักต้นไม้ไว้ข้างทาง ผมว่าผมขึ้นไปทำไอ้นี่ดีกว่า ทั้งถังตักลาวาทั้งแบบถังตักน้ำ ต้นไม้โตเร็วๆหน่อย ถ้าผมจำไม่ผิดภารกิจหลัก โอ้นั่นไง ภารกิจหลักคือต้องทำแบบไอ้นี่ฮะ ให้ ตัวเราหรือว่าตัวเราอะเอ้ย ตัวพวกเราอะ ต้องต่อพวกไปนู่นนี่นั่นนะ ไปทั่วอาณาจักรนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ตอนเนี้ยขอก่อน
นี่ภาคอะไรวะ
ไม่ดิน เสียดายโหไปละ ผมว่าข้างใต้ต้องมีอะไรแน่ๆ อือหือเดี๋ยวมาเล่าดักคาตา โอ้อ้าวติดอีก มาแล้ว มีกล่องให้ด้วยฮะ ทอดมาก็ได้ ต้องการทอด <laughs> โดนทอดจากตรงนี้เลยนะ บ้านไม่มีงบประมาณโว้ย นะครับ วิ่งมาก็ไม่ดี วิ่งแล้วก็ตก ไม่ อย่างนี้ไม่วิ่งดีกว่า เก็บเหล็ก เก็บนี่ เอาทอดมา ต้องไปปักตรงไรนะฮะ เด้อ เป็นไงล่ะ easy easy เอ้ย ปิดปิด ยังไงมันหันหน้ามาทางนี้ โอเค เย้ โตแล้ว กูด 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 ในที่สุดเราก็มีทอดที่บ้านสักทีนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มีภารกิจที่ต้องไปทำต่อนะ เอาลืม ลืม ขอโทษฮะ ขอโทษ